สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในประเด็นต่างๆ ที่มีเรื่องของคนต่างด้าวหรือชาวต่างด้าว ซึ่งเขาอาจจะเข้ามาทำงานในไทยแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จังหวัดที่เป็นประเด็นอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ก็คือจังหวัดระยอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจังหวัดระยองเนี่ยก็มีชาวต่างด้าว มีคนต่างด้าวเยอะโดยเฉพาะกัมพูชาหรือเขมรเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับก็มีประเด็นที่เขาโพสต์ประมาณว่าเขาไม่กลัวเขากล้าที่จะกระทำความผิดหรือกล้าที่จะทำร้ายคนไทย เพราะว่าทำแล้วเขาก็จะหนีออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับตอนนั้นโอ้โหก็มีการจับกันเยอะแยะเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับอันนี้ไม่รู้ว่า ประเด็นเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างด้าวชาติไหน เพราะว่าเกิดเรียกว่าเกิดเรื่องของเหตุการณ์คนกินสุนัขนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสุนัขในหมู่บ้านเนี่ยหายไปถึง 40 กว่าตัว แต่ว่าเป็นสุนัขจรจัด ก็เราก็ไม่ทราบว่าเป็นคนต่างด้าวชาติไหน เพราะว่าในประเทศไทยนะมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเวียดนาม ลาว หรือว่ากัมพูชาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ที่เข้ามาอยู่ก็คือเข้ามาทำงานในไทย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองหลายคนก็ประมาณว่าอ๋อชาตินี้แน่ๆเลย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ โดยทางระยองนะครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนึ่งเขาก็ได้ติดป้ายทั่วเลยนะครับว่าระวังคนกินหมาหมาไม่ใช่อาหารหลังสุนัขที่เลี้ยงไว้รวมถึงสุนัขจรจัดหายไปร่วม 40 ตัวเลยทีเดียว ผู้สื่อข่าวเขาก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลบ้านฉางอีกแล้วนะครับตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ว่าเกิดเหตุสุนัขที่เลี้ยงไว้และสุนัขจรจัดหายไปจากพื้นที่ประมาณ 40 ตัว หลังจากที่มีแคมป์คนงานก่อสร้างเข้ามาอยู่ในพื้นที่จนต้องมีการติดป้ายประกาศติดไว้ทั่วหมู่บ้าน เมื่อเดินทางไปถึงหมู่บ้านดังกล่าวก็พบว่ามีการติดป้ายทั่วหมู่บ้านนับ10ป้ายโดยระบุข้อความว่าระวังคนกินหมาหมาไม่ใช่อาหาร เจ้าของรู้ไหมคนงานกินหมากินหมาผิดกฎหมาย ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่าสุนัขจรจัดรวมถึงสุนัขที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ต่างหายไปจากพื้นที่รวมประมาณ 40 ตัว หลังจากมีแคมป์คนงานเข้ามาตั้งในพื้นที่ได้ประมาณ 1 เดือน จนทำให้ตอนนี้ในหมู่บ้านแห่งนี้แทบไม่เหลือสุนัขเลย มันก็เป็นประเด็นน่าสนใจที่เขาสงสัยพวกแรงงานต่างด้าวนะครับ โดยที่นางน้อยเจ้าของร้านขายของชำเผยว่าที่ผ่านมาคนงานต่างด้าวมักมาซื้อเครื่องแกงบ่อยและซื้อเยอะ เมื่อถามว่าซื้อไปแกงอะไรก็ไม่มีใครตอบและรีบกลับกันไป กระทั่งมาทราบข่าวว่าสุนัขหายไปหลายตัวจึงสงสัย ซึ่งเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่อยากบอกคนที่ทำว่าสงสารหมาและเจ้าของของกินมีเยอะแยะมีเยอะแยะอย่าไปกินมันเลยด้านนายชัยเผยว่าที่สงสัยว่าสุนัขที่หายไปถูกเอาไปกินเพราะมีคนเห็นบ่วงดักสุนัขและยังพบหลักฐานเชือกคล้องคอสุนัขที่หายไปตกอยู่ใกล้กับแคมป์คนงานด้วย ขณะที่ชาวบ้านเองก็ต่างต้องการให้ทางบริษัทที่ดูแลแคมป์คนงานช่วยออกมาตรวจสอบเรื่องนี้เพราะตอนนี้ไม่กล้าปล่อยสุนัขที่เลี้ยงไว้ออกมาตามลำพังกลัวจะถูกจับไปกินและยังรวมตัวกันนำป้ายไปติดทั่วหมู่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้คนเลี้ยงสุนัข ป้องกันให้คนเลี้ยงสุนัขระวังและเตรียมดำเนินการตามกฎหมายหากมีสุนัขหายไปอีกจริงๆไม่ต้องรอว่าหากแล้วนะครับก็คือไปจัดการได้เลยจะได้รู้ว่าใครแต่แน่นอนตรงนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแรงงานต่างด้าวหรือเปล่าหรือก็คือแคมป์คนงานก็เป็นแคมป์ของแรงงานต่างด้าวนะครับก็เลยสงสัยซึ่งถามว่าแรงงานต่างด้าวชาติไหนก็อาจจะมีหลายๆชาติรวมกันแต่แน่นอนนะครับจะมีชาติหนึ่งที่เขาโปรดปรานเนื้อสุนัขอยู่แล้วอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ